ครับ สวัสดีครับ ก็อีกเช่นเคยครับ ก็วันนี้ก็มีรถไถคูโบต้า L สองหกศูนย์ห้า ครับ อ่า L สองหกศูนย์ห้า โฟร์ wheel พวงมาลัย power เครื่อง Direct Injection นะครับ คันนี้คือเจ้าของออกมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะครับ อ่า สวยๆครับ สวยๆเดิมๆ เดิมทั้งหมดครับ สีเดิมทั้งหมดเลย สีล้อเดิม สีตัวเดิม สีส้มเดิมนะครับ อ่า อันนี้คันนี้จะผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ รุ่นนี้จะผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น และนำเข้ามาขายป้ายแดงในเมืองไทยนะครับ ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ ยี่สิบเจ็ด แรงม้า ในคู่มือเขียนไว้ ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ อ่า สี่เกียร์เดินหน้าครับ โฟร์วิน พวงมาลัย power สวยๆเดิมๆครับ รุ่นยอดฮิตนะครับ รุ่นยอดฮิตเลยรุ่นนี้ เพราะว่าผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี วิ่งเงียบไม่หอนนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ชั่วโมงการทำงาน สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับ อ่า มาดูไฮดรอลิกกันไฮดรอลิกดีครับ ขึ้นลงไวปกติ อ่า ไปดู พี ที โอ ปั่นนะครับ พี ที โอ ปั่นปรับความเร็วได้สองระดับนะครับ อ่า ปรับความเร็วได้สองระดับ อ่า เดี๋ยวขับให้ดูครับ พวงมาลัย power นะครับ อันนี้จะเป็นเกียร์ slow นะครับ อ่า เกียร์ slow ก็จะช้าลงนะครับ เข็มวัดรอบทำงานปกตินะครับ เครื่องเร่งติดเท้าดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เร่งเป็นรถยนต์เลยครับอ่าเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กัน เครื่องแห้งๆนะครับ อ่า เครื่องแห้งๆเลย เดี๋ยวไปดู ไอตัวดูระบายไอฝั่งโน้นนะครับ น็อตก็ยาวซะเหลือเกิน
ออกไหม
เครื่องแน่นๆไม่มีไอระบายนะครับ อ่า เครื่องไม่มีไอระบาย เครื่องแน่นๆเลยครับผม หม้อน้ำ อ่า น้ำวนดีปกตินะครับ อ่า น้ำวนดีปกติเลย อ๋อเดี๋ยวค่อยขัน อ่า นี่นะครับ รุ่นยอดนิยมครับ L สองหกศูนย์ห้า เครื่องยนต์ ยี่สิบเจ็ด แรงนะครับ รถออกมือเดียวป้ายแดงใช้คนเดียวครับ เครื่องดีเกียร์ดีท้ายดีวิ่งเงียบไม่มีหอนครับ โฟวินทำงานปกติแห้งๆ ไม่มีรั่วซึมนะครับ อ่า ไม่มีรั่วซึมเลยครับ เกียร์แห้งๆเลย รถอยู่ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า ครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า ขายไม่แพงครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาท มีบริการจัดส่งให้นะครับ อ่า เบาะเปลี่ยนให้ใหม่เลย โอเคครับ สวัสดีครับ